อยู่บ้านเพิ่นเอิ้นต้นหนวดแมวเด้อพี่น้อง แต่ว่าเขาเจ้าเอิ้นต้นเท้ายายม่อมว่าซั่นได้ว่า เพราะว่าหัวมันสามารถเอาไปเฮ็ดแป้งได้จ้า จ้าอยู่บ้านแม่ใหญ่เฒ่า แต่ว่าเพิ่นเสียชีวิตไปแล้ว เพิ่นเอามาปลูกไว้จ้า เลยอนุรักษ์ไว้ มีสองต้นอยู่เด้อพี่น้อง อยู่เฮียน อยู่ในสวนนี่มีแต่สมุนไพรเด้อจ้ะ อันนี้ต้นสมักสามารถเอาไปใส่ลูกประคบได้อะจ้ะ อันนี้กำลังปลูกผักหวานจ้ะ เนี่ยจ้ะ ต้นที่สอง เพิ่นกำลังสิเป็นดอกจ้ะพี่น้อง เนี่ย อยู่ทางบ้าน ต้นหนวดแมว เพิ่นว่าต้นเท้ายายม่อมนี่ล่ะ หัวมันเอาไปเฮ็ดแป้งได้จ้ะ แม่ใหญ่เฒ่าลาวเอามาปลูกไว้ก็เลยอนุรักษ์ไว้จ้ะ มีนานาชนิดเด้ มีฮอดสวนดอกไม้ อันนี้ข่าจ้ะ ข่าเหลือง กำลังสิขยายพันธุ์จ้ะพี่น้อง ใบก่อใหญ่ๆ ค่อยมาหากันนะจ้า ค่อยมาเยี่ยมชมกัน อันนี้กำลังปลูกผักหวานจ้ะ เอาซุ้มไก่ครอบไว้ นี่จ้ะต้นใหญ่เพิ่น อยู่บ้านตุข่อยเอิ้นหนวดแมวจ้า ต้นหนวดแมว แต่ว่าเพิ่นว่าเป็นต้นเท้ายายม่อม เนี่ยจ้ะ ให้เบิ่งความงามจ้ะ อยู่บ้านมีฮอดใบหนาดจ้ะ สามารถมาเยี่ยมชมได้เด้อจ้ะ สมุนไพร ใบหนาดใบเป้าจ้ะ กำลังปลูกบักม่วง จักว่าสิขึ้นบ่ขึ้นพี่น้อง ซื้องาเพิ่นมา นี่จ้ะ บักม่วงเปรี้ยว คันเพิ่นขึ้นก็เป็นบุญไปนะพี่น้อง ให้เบิ่งธรรมชาติบ้านเฮาจ้ะ มักดอกเพิ่นนี่จ้ะ คือหนวดแมว <laughs> แต่เพิ่นเป็นต้นเท้ายายม่อม หัวเอาไปเฮ็ดแป้งจ้ะ ให้เบิ่งความงามเพิ่นจ้ะ ต้นใหญ่ใหญ่เด้อพี่น้อง